โหตอนนั้นก็อายุประมาณยี่สิบเจ็ดนะคะก็ยี่สิบปีที่แล้วอะไรเงี้ย คือไปตรวจร่างกายประจำปีธรรมดาธรรมดาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นอะไรแต่ว่าไปเจอจากการอัลตราซาวด์แล้วคุณหมอก็ให้ไป เอ็ม อาร์ ไอ ต่อ แล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นเกิดจากการแบ่งเซลล์ผิดปกติของท่อน้ำดี ซึ่งของคนอื่นเนี่ยมันประมาณสามมิลลิเมตรอะไรเงี้ยของเรามันหกเซนติเมตรก้อนเบ้อเร่อเลยอย่างเงี้ย ก็ยังโชคดีที่มันเจอช่วงแรกๆพอมันเจอช่วงแรกเนี่ยมันก็เลยง่ายในการที่แบบพอเราผ่าตัดปุ๊บนะมันก็ช่วยให้แบบมันหายไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หลังจากนั้นเนี่ยถามว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไง บอกได้เลยว่าตอนอายุยี่สิบเจ็ดไม่เคยคิด ว่าจะเป็นมะเร็ง <laughs> คือ สมัยก่อนมะเร็งเท่ากับตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะต้องตาย คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดวิวัฒนาการมันไม่เหมือนยุคนี้นะการรักษาพยาบาล มันแบบ ง่ายแล้วก็ยาก็ดีขึ้นการรักษาเชื้อมะเร็งหรือการป้องกันมันก็มีได้มากกว่าแต่สมัยนั้นคือถ้าใครบอกว่าตัวเองเป็นมะเร็งคือคิดไว้เลยว่าคือตายอะไรเงี้ยก็กลัวอายุยี่สิบเจ็ดเองอะ เรายังไม่เคยคิดว่าเราจะตายเลยอะ
พี่ตาคิดว่ามันเป็นแบบจุดเปลี่ยนของชีวิตไหมคะในแบบว่าที่เราเจออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหจุดเปลี่ยนจุดใหญ่เลยค่ะเพราะปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะตาก็จะเป็นคนที่ทั้งกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่อะไรเงี้ย ทีนี้เนี่ยพอ มันมาเป็นตรงเนี้ยมันทำให้เรา เหมือนกับเล่าให้ฟังค่ะพอไปผ่าตัดนี่ตาผ่าตัดใหญ่แปดชั่วโมงใช่ไหมคะที่หน้าท้องเราก็ ต้องเลาะพังผืดไปที่ตับแล้วก็มันมีไขมันพอกตับอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ต้อง ต้องตัดไอ้ก้อนนั้นออกไปแล้วเย็บอีกทั้งหมดอะใช้เวลาเวลาผ่าตัดใหญ่แปดชั่วโมง เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยนอนโรงพยาบาลอีกสิบวันคือประเด็นคือหลังจากที่มอร์ฟีนหมดฤทธิ์เนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกได้อย่างเดียวคือ เจ็บทุกลมหายใจ คือหายใจเข้าปุ๊บ ปอดมันก็จะไปชนที่ แผลข้างในลองสังเกตถ้าสมมติเราเหมือนแบบมีมีดบาดสักนิ้วนึงอะ มีดสดๆแผลสดๆแล้วเราต้องเอามือไปจับแผลนั้นอะเราเจ็บไหม อันเนี้ยแปดนิ้วอะแล้วก็ทุกลมหายใจปอดจะลงไปทาบอย่างเงี้ย แล้วก็หายใจออก ลงแล้วก็ไม่อยากหายใจเข้าเพราะว่าพอหายใจเข้าเราก็จะเจ็บอีกหลังจากนั้นก็เป็นครั้งแรกเลยที่แบบ เลิกทั้งเหล้าเลิกทั้งบุหรี่จนถึงวันนี้ก็ยี่สิบปีแล้วคือเลิกไปเลย ไม่ได้สูบอีกเลยแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรอีกเลยเพราะ เพราะความเจ็บอันนั้นเราจำได้แม่นเลยว่าเราเจ็บขนาดไหน ทุกวันนี้ถ้าสมมติว่าแบบขยับอะไรบางอย่างมันก็ยังตึงๆแผลอยู่นะเออมันก็ยังตึงๆอยู่ เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าบุหรี่ไม่ดีเหล้าไม่ดีทำให้เราป่วยได้ พอถึงนั้นก็รู้เลยว่าการที่จะไปบอกใครว่าคุณต้องรักษาสุขภาพคุณต้องคุณต้องนี่ต้องนั่น ไม่ได้ง่ายเลยค่ะมันต้องอยู่ที่เขาอ่ะได้สำนึกได้รู้สึกได้ทุกข์จริงๆหรือเปล่าพอมันได้สัมผัสความทุกข์นะไม่ต้องไปบอกเลยค่ะว่าอย่าสูบบุหรี่อย่ากินเหล้าเพราะเพราะมันมันจะขยาดไปเองมันจะกลัวไปเองมันรู้สึกไปเองเลยว่าโหสิ่งเนี้ย ที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ถ้าเรายังไม่ดูแลสุขภาพอีกเราจะเป็นหนักกว่านั้นอะไรเงี้ย หลังจากที่แบบตัวเองหายมะเร็งไปแล้วเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วช่วงปีนี้ก็ มาแบบคลุกคลีหนักเลยกับ ความเจ็บป่วยโรคมะเร็งอีกรอบนึงนะคะซึ่งก็เป็นคนละส่วนกันกับตาก็คือน้องเป็นที่โพรงจมูกเขาเป็นมาจากการที่เขาสูบบุหรี่เยอะ คือคุณหมอเนี่ยก็จะตรวจดูแล้วมันเป็นก้อนใหญ่มาก ก็ผ่าตัดไม่ได้แล้วก็เลยหมอจะฉายแสงแต่ทีนี้เนี่ย มันลามออกไปที่อวัยวะส่วนอื่นคือปอดแล้วก็เลยคุณหมอก็เลยแบบ ให้ไปคีโมก่อนสามครั้ง คีโมครั้งหนึ่งคือห้าชั่วโมงเอ้ยห้าวันห้าวัน คือนอนให้เคมีเข้าสู่ตัวพอเสร็จแล้วก็ใส่เลือดอะค่ะเส้นเลือดก็จะเป็นลายเคมีเลยนะเป็นลายแทงอย่างนี้เลยแล้วน้ำหนักก็เริ่มลดเริ่มลด นะคะลดไป ทั้งหมดเกือบสามสิบโล เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา แต่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะถ้าแบบ ตาถือว่าตาโชคดีครอบครัวตาโชคดีอะที่ได้มารักษาที่สถาบันมะเร็ง เพราะว่า ตารู้สึกว่าหมอเขาทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวมากอะอย่างน้องตาเนี่ยเป็นมะเร็งที่โพรงจมูกเนี่ยใช้หมอทั้งหมดหกคนค่ะ คนแรกก็คือเอ่อหมอหูตาคอจมูกนะคะคนแรกเลยเพราะว่าเขาเป็นที่โพรงจมูกก็ต้องหมอหูตาคอจมูกต้องตัดชิ้นเนื้อต้องอะไรต้องตรวจ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีทีมแพทย์ทั้งทีมฉายแสงทั้งทีมเคมีเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะมีหมอโภชนาการหมอระงับปวดเป็นความรู้ใหม่ของตาเลยว่าโอ้ โหคนไข้มะเร็งนี่เขา เขาปวดขนาดนั้นมัน มันปวดเกินปวดอ่ะมันปวดเกินปวดแผลอ่ะ มันปวดแบบทรมานแบบ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อ่ะเออซึ่ง คนป่วยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ญาติที่ดูแลใกล้ชิดก็เกือบจะควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะคะถึงเราจะรักเขาแค่ไหนแต่แบบ โหการดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายหรือว่าแบบ ระยะที่มันแบบ โอกาสรอดน้อยอ่ะคือคืออยู่ได้เท่าไหนก็เท่านั้นอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องบอกว่า ชื่นชมแบบ สมัยเนี้ยคือยุคสมัยเนี้ยเทคโนโลยีหรือว่ายาเคมีหรืออะไรมันเจริญขึ้นนะคะ มันก็ช่วยรักษาได้เยียวยาได้ รวดเร็วแล้วก็เห็นผล เห็นผลค่อนข้าง ทันทีอะเร็วแต่ ญาติ เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะคะแต่บอกเลยคือ อย่างที่บอกถ้าหมอหกคนน่ะแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะต้องเจอหมอหกคนด้วยแล้วถ้าผู้ป่วยเองคนเดียวเนี่ยไปเจอหมอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเพราะว่าอย่างน้องตาเนี่ยพูดไม่ได้นะคะ เสียงมันแหบเพราะว่าฉายแสงเนี่ยก็คือมันจะมีผลต่อแผลผุพองที่คอแล้วมีช่วงบางช่วงก็คอลอกนะคะเป็นเป็นปื้นๆออกมาก็ต้องหายาทา ซึ่ง ในทุกขั้นตอนน่ะ สิ่งสำคัญสุดคือกำลังใจ หลายครั้ง เขาท้อแล้วบอกเขาอยากตายตายไปซะ อะไรเงี้ย พอแบบ ฟังเราก็เราก็สะเทือนใจเนาะ เพราะว่าแบบน้องนี่คือโตมาด้วยกันสนิทกันมากแล้วก็ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าเขาจะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าเหมือนกับ ปีที่แล้วยายเพิ่งเสียแล้วเขาก็เป็นคนดูแลยายในช่วงวาระสุดท้าย เขาได้ดูแลยายอย่างเต็มที่สองเดือน พอมาเป็นปีถัดมาอ้าวเขากลายเป็นมะเร็ง แล้วมันเร็วมากนะคะคือตอนเขาเจอขอเตือนนะคะถ้าสมมติว่ามีก้อนอะไรแปลกๆแถวคางแถวอะไรเนี่ยหรือว่าก้อนอะไรแปลกๆในร่างกายที่มันโตขึ้นมาเนี่ย ตรวจนะคะ รีบไปหาหมออย่าปล่อยคือน้องอ่ะเป็นก้อนแล้วก็มีเลือดไหลคิดว่าตัวเองเป็นเลือดกำเดาค่ะไหลทุกวันมันยังคิดว่าเป็นเลือดกำเดาได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่มาตรวจพอมาตรวจเจอนี่คือแบบทิ้งไว้แค่ระยะระยะขั้นตอนที่ตรวจ ทั้งเอ็กซเรย์ทั้ง เอ็ม อาร์ อะไรพวกเนี้ยในหนึ่งเดือนที่กำลังวางแผนการรักษาเนี่ยมันก็ลามไปแล้วค่ะมันก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นคือถ้ามาตั้งแต่ตอนแรกที่เลือดกำเดาไหลแปลกๆเนี่ย คือสังเกตอาการตัวเองอะเราก็รีบมา ถ้าร่างกายมันผิดปกติอะไรอะให้รีบ หาหมอไว้ก่อนอะอย่าไปคิดว่าตัวเองแพนิคนะแต่ทุกวันนี้โลกมันเจริญกว่าเรานะหมายถึงว่าโรคภัยไข้เจ็บอะเชื้อโรคมันมันเร็วมากโรคที่คิดไม่ถึงก็เยอะแยะใช่ไหมคะ อย่างตอนตาก็เหมือนกันตอนตาเป็นที่ท่อน้ำดีเนี่ย คือ เชื่อไหมคะว่าทุกครั้งที่อาเจียนเนี่ยจะมีน้ำดีไหลออกมา แต่ตัวเองไม่ได้สังเกตคือสังเกตอะแต่คิดว่ามันเป็นปกติของเราแล้วก็คิดว่ามนุษย์ทุกคือไม่ไม่ถามคนอื่นไงว่าเวลาคุณอาเจียนน้ำดีไหลไหมคิดว่าเป็นปกติของมนุษย์ทั่วไป ซึ่งร่างกายมัน warning มันเตือนเราอยู่แล้วแต่เรากลับเพิกเฉยอะเราคิดว่าอ๋อ แล้วถ้าเกิดอาเจียนไม่มีน้ำดีนี่รู้สึกว่ามันไม่สุดด้วยนะรู้สึกว่าเออฉันยังอาเจียนไม่สุดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือ คือมันอุดตันแล้วมันเป็นก้อนแล้วจนมันน้ำดีมันหมักหมมแล้วมันถึงทุกครั้งที่อาเจียนมันก็จะถูกบีบบีบออกมาด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้ ใส่ใจอะค่ะใส่ใจ ตรวจ ดูแลตัวเองโดยเฉพาะถ้าอายุเริ่มอยู่ในวัยที่เสี่ยงนะคะ คือในสถาที่สถาบันมะเร็งเนี่ยดีมากเลยเขาจะมีโปรแกรมที่ทำให้เราได้สามารถ ตรวจทุกๆส่วนของร่างกายเลยทุกๆมะเร็งทุกชนิดเลย อย่างครั้งแรกที่ตามมาคือตรวจเมมโมแกรมก่อนเพราะเราเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าสูงวัยเนาะเอ๊ะสูงวัยหรือเปล่า <laughs> สี่สิบเจ็ด ก็เริ่มสูงวัยแล้วล่ะมีอัตราเสี่ยงได้นะคะแล้วก็ วันนี้เองก็ได้มีโอกาสนะคะไปตรวจทุกส่วนเลยทั้งลำไส้ซึ่งเราเคยครั้งหนึ่งตอนวันนี้ไปตรวจก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่า จำได้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยตอนที่หมอเขา เขาอัลตราซาวด์ท้องแล้วเขาทำหน้าแบบ แปลกๆนี่เราก็ถามว่าเป็นไรคะหมอแต่ตอนนั้นอย่าลืมนะเราไม่ได้มีประสบการณ์ชีวิตขนาดนี้แล้วเราก็ไม่ได้ศึกษาธรรมะเราไม่ได้เปลี่ยนชีวิตแบบนี้เราคือคนที่หลงในวัยเราคือคนที่กำลังอยู่ในวัยทำงานวัยลุ่มหลงวัยกินเหล้าวัยเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วระหว่างที่หมอกำลังแบบอัลตราซาวด์แล้วบอกคุณตาครับ มันมีก้อนเนื้อ ผิดปกติโหแบบน้ำตาจะไหลคือเราไม่คิดว่า คนอายุยี่สิบเจ็ดจะเป็นมะเร็งหรอคนอายุยี่สิบเจ็ดจะตายได้หรอคือตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยว่าเราต้องตายอะเราคิดว่าคนแก่เท่านั้นที่จะต้องตายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ส่งไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็เจอเจอก้อนจริงๆแล้วก็เข้าผ่าตัดผ่าตัดทันทีอะนะคะ ก็โชคดีที่ไปตรวจร่างกายประจำปี อย่ามองข้ามนะคะการตรวจร่างกายประจำปี คุณเจอเร็วคุณรักษาเร็วคุณไม่เจอคุณก็สบายใจแต่อย่าคิดว่าโอ๊ยถ้าตรวจแล้วเจอฉันจะทำใจยังไง ดีถ้ามันตรวจแล้วมันเจอตอนที่มันยังรักษาได้อะอย่าปล่อยให้มันแบบ ไปเจอตอนที่มันไม่มีโอกาสจะรักษาหรือแบบรักษาก็ลำบากแหละทรมานมากบอกเลยนะคะว่าทรมานมากขนาดเราเป็นคนแค่ดูแลเนาะก็คืออย่างน้องชายตาเนี่ยเวลาตอนที่ดูแลเขาอะ คือน้ำหนักเขาลดอย่างเห็นได้ชัดแล้วเขามันก็เริ่มจาก กินได้น้อยลงเพราะว่ามันเจ็บคอกลืนก็ไม่ค่อยได้ตอนหลังกลืนน้ำไม่ได้เสลดเต็มคอเพราะฉายแสงด้วยสารพัดอย่างมันพัวพันจนในที่สุดแต่โชคดีที่ตัดตัดสินใจถูกแล้วปรึกษาคือหมอที่นี่เขาดีมากนะเขาจะให้คำปรึกษาว่าคุณตาคะเจาะท้องเถอะค่ะ ถ้าเจาะท้องตอนที่มันยัง คือก่อนที่มันจะกินข้าวไม่ได้อะโอกาสที่มันจะช่วยดูแลร่างกายแล้วก็ ควบคุมน้ำหนักได้มันจะง่ายกว่าเราก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของการเจาะท้องเรากลัวมันจะอันตรายกลัวมันจะติดเชื้อกลัวจะนู่นนู่นนี่ ก็เลยไปนั่งคุยกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าอุ้ยมันไม่อันตรายละคุณตาพอมันหายนะก็แค่ดึงสายออกเดี๋ยวรูมันก็ปิดเหมือนเดิม ก็เลยบอกโอเคงั้นลองดู ปรากฏว่าคิดถูกมากเลยคือถ้าไม่เจาะท้องแต่ว่าน้องตาตายไปแล้วอะ ไม่ใช่ตายเพราะมะเร็งนะตายเพราะเขาไม่ได้กินข้าวตายเพราะสารอาหารไม่พอตายเพราะโปรตีนไม่พอที่จะไปเลี้ยงร่างกายที่จะไป ทำให้เขาแข็งแรงเอ่อพอที่จะรับกับยาได้ ร่างกายเวลาให้ยาคุณหมอต้องเช็คเลือดนะคะแล้วก็เขาก็คือต้องเช็คดูว่า ร่างกายแข็งแรงพอไหมเม็ดเลือดขาวเป็นยังไงอะไรเงี้ย ถ้าไม่พอคุณหมอก็จะให้เลือดเพิ่มนะคะ ซึ่ง เรียกว่าหมอที่นี่เขาทำงานสอดประสานแล้วเขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเขาปรึกษาเราตลอดเลยนะตอนแรกพอให้เคมีไปสักพักหนึ่งเขารู้สึกว่าอุ้ยก้อนนี้เคมีมันไปไม่ถึงแล้วมันก็เริ่มโตเขาก็หยุดเลยค่ะแล้วเขาไปฉายแสงก่อน ตอนนี้ก็คือก้อนที่คอที่ฉายแสงที่มันเบียดแล้วเลือดไหลจมูกอะไรเงี้ย มันได้หายไปเลยคือดีเลย แล้วก็เลือดก็หยุดไหลทุกอย่างก็ดีเพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังกลืนน้ำลายไม่ได้ ก็ให้อาหารทางสายยาง เหนื่อยคนดูแลค่ะ เหนื่อยมาก แค่เรากินข้าวแต่ละมื้อทำข้าวกินแต่ละมื้อเราก็เหนื่อยแล้วใช่ไหม นี่เราต้องทำอาหารเหลวให้เขามีหมอโภชนาการค่ะคือนักโภชนาการที่เป็นคุณหมอเนี่ยเขาจะบอกเลยสูตรอาหารคนไข้ต้องกินอะไรต้องโปรตีนยังไง กี่มื้อมื้อละกี่กรัม ซึ่งเราคิดคิดว่าเออการกินนี่มันไม่ได้สำคัญอะไรแต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากกับคนป่วย แล้วก็มันสำคัญมากว่า สิ่งที่เข้าไปพอไหมและ ร่างกายเขารับได้ไหม บางคนเนี่ยใส่เยอะไปอาเจียนนะคะ แล้วไม่ย่อยอะไรเงี้ยมีปัญหา โรคสิ่งที่คนเป็นมะเร็งเป็นเยอะมากก็คือท้องผูก คือบางทีสี่วันถ่ายทีอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหามากพอท้องผูกปุ๊บก็เท่ากับร่างกายต้องดูดซึมกากอาหารที่สกปรกสกปรกเข้าไปในร่างกายเป็นพิษอีกอะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้ คือถ้าเราเอาใส่ใจใส่แล้วก็ศึกษาไปด้วยเราก็ได้ความรู้ไปด้วยอย่างตาเนี่ยมาสถาบันมะเร็งจนตารู้จักทุกวอร์ดตารู้จักทุกที่ตาได้คุยกับคุณหมอ แบบทุกแผนกอะไรเงี้ย จนตารู้สึกว่าถ้าถ้าเราใส่ใจ แล้วเรา ดูแลญาติของเรา ทั้งภายนอกและภายในคือความใส่ใจของเราอ่ะมันทำให้เขารู้สึกได้ว่าเราสู้อ่ะ แล้วเมื่อเราสู้อ่ะเขาก็สู้ แต่ถ้าวันไหนเราไม่สู้แล้ว เราไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แล้วคนป่วยอ่ะเขาก็ยิ่งกว่าเราอีกอะไรเงี้ยแต่มันก็มีนะคะเวลาที่แบบคนป่วยเขาปวดมากๆแล้วเขางองแงแล้วเขาอารมณ์เสียใส่อย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็โมโหเหมือนกันนะโอ๊ย แทนที่น้องจะตายพี่จะตายก่อนแล้ว <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอะไรเงี้ยบางทีเราก็ขึ้นเหมือนกันเพราะว่างานเราก็ต้องทำ เออ เขาเราก็ต้องดูอะไรเงี้ย แต่แต่ว่าหลายๆอย่างมันเป็นโชคดีของครอบครัวตาเพราะว่าบังเอิญตอนที่น้องรักษาเนี่ยเป็นช่วงที่เกิดโควิดพอดี ตาก็เลยไม่มีงานต้องทำนะคะก็เลยดูน้องสามเดือนเต็มเลยแล้วเป็นช่วงเวลาที่ มันเป็นการเยียวยาเขาเต็มที่ทั้งฉายแสงเอ่ยแล้วก็ต้องให้อาหารให้ตรงเวลาให้ตรงเป๊ะ แล้วก็ มันเหมือนกับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันน่ะ คือถ้าเขาก็มีนะแบบบางวันก็ถ่ายรูปคู่กันแล้วจับมือแบบว่าเราจะสู้ไปด้วยกันหน้าอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อย่างเมื่อวาน เมื่อวานนี้ตาก็ป่วย คือเป็นไข้อะไรเงี้ย แล้วก็เขาต้องมาให้คีโมไงค่ะ แต่ก็บอกว่าไปเองได้ไหมอะไรเงี้ย คือคือมีมีมีพยาบาลพี่เลี้ยงนะคะไม่ได้ไปคนเดียวนะเพราะเขาเดินยังไม่ค่อยไหวแต่ แต่ถ้าเทียบกับช่วงแรกๆนี่คือต้องนอนเตียงเปแล้วให้เลือดอะแต่ตอนนี้ก็คือนั่งเก้าอี้เข็นแล้วก็เดินได้บ้างอะไรเงี้ยก็ดีขึ้น แต่ก็บอกว่า ไปคนเดียวได้ไหมวันนี้เหนื่อยมากๆเลยทำงานติดกันหลายวันแล้วอยากพักสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย เขาก็แบบมองหน้าแล้วเขาก็บอกว่า อืม ถ้าถ้าเจ้เป็นอะไรไปแล้วใครจะดูแลบิ๊กอะไรเงี้ย เจ๊ต้องไม่เป็นไรนะเจ๊พักผ่อนอะไรเงี้ยเขาป่วยแล้วเขาก็ยังเป็นห่วงเราเขาก็ บางทีมัน คนในครอบครัวนี่แหละคือกำลังใจที่ดีที่สุด นะต้องเป็นกำลังใจให้กัน แค่วันไหนตามมาเขาก็มีแรงที่จะแบบ หาสามหมอก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าวันไหนตาไม่มาด้วยนะเขาก็จะ งองแงไม่มีแรงไม่อยากทำอะไรอะไรเงี้ยคือใจมันเห็นชัดๆเลยกับคนป่วยที่เป็นอาการหนักๆอะนะ แล้วก็ แต่ว่าถ้าวันไหนเขารู้ว่าเรามีงานแล้วเขาเข้าใจจริงๆอ่ะเขาก็จะ ไม่งงแงไม่มีปัญหา แล้วต้องขอบคุณนะคะต้องขอบขอบคุณคุณหมอมากๆคือ อยากจะบอกว่า คนสำคัญที่สุดคือหมอกับพยาบาล คือต ถือว่าโชคตาดีที่ได้มารักษาที่สถาบันมะเร็งอะค่ะ คือหมอพยาบาลที่นี่จิตใจดีมากๆเขามีความเอื้ออาทรเหมือนมาจากจิตวิญญาณข้างในที่เขาพร้อมที่จะดูแลอยากให้คนไข้หายป่วย ดูแลทุกคนเท่าเทียมกันดูแลทุกคนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเรารู้สึกได้อะว่าเขาทำมาจากหัวใจ เขาทำมาด้วยความรู้สึกที่เห็นทุกคนเป็นผู้ป่วย แล้วเหมือนญาติเขาเองอะ อืม คุณหมอนี่แบบคุณหมอจะดูแลให้เต็มที่เลยนะคะคุณพี่อย่าเป็นห่วงนะคะอะไรที่คุณหมอช่วยได้คุณหมอจะทำเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็เต็มที่จริงๆทุกส่วนทุกอย่าง แค่เขาเป็นแบบเหมือนสมมติคนที่เป็นมะเร็งมันอาจจะแบบ อย่างเขาเป็นที่ที่โพรงจมูกเนี่ยมันจะมีผลต่อพวกไซนัสพวกคออะไรเขาจะเป็น เสลดเยอะอะไรเงี้ยคุณหมอก็จะให้ยาแก้แพ้ให้ยาเสลดให้น้ำเกลือบ้วนปากคือ detail ทุกอย่างอะช่วยดูหมดเลย ปรึกษาเหมือนแบบคุยกับคนในบ้านนะ ซึ่งแต่ว่ามันช่วยได้เยอะเลยมันทำให้ใจเราสบาย เราก็ไม่เครียดคนป่วยก็เห็นคุณหมอยิ้มแย้มก็ไม่เครียดอะไรเงี้ยเห็นคุณพยาบาลแบบ เออมาดูแล บางวันที่เขาต้องมานอนที่โรงพยาบาลแล้วแบบ ญาติอาจจะมาดูไม่ได้ไม่ได้มานอนด้วยแต่คุณพยาบาลที่นี่ก็แบบดูแลใส่ใจอย่างดี อย่างดีเลยนะต้องบอกแม้กระทั่งห้องพักแต่เทียบกับโรงพยาบาลรัฐบาลทั่วไปแต่ว่าที่นี่ดีไม่ได้อวยกันนะแต่ว่า คือตามสำนึกเลยอะสำนึกในพระคุณของสถาบันมะเร็งเลยแล้วถือว่าเป็นโชคของน้องตาที่แบบ เขาได้มารักษาที่นี่นะคะหมอหมอทุกคนมีหัวใจในการทำงาน แต่คิดว่าแบบ นะชีวิตมนุษย์เราไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้วค่ะหนึ่งมีข้าวกินเนาะ มีบ้านอยู่ มียารักษาโรคมีการรักษาพยาบาลที่ดีมีเครื่องนุ่งห่ม แค่นี้ค่ะ แล้วเราใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีความสุข บางทีเรามีบางอย่างล้นเหลือมีเงินมากมาย แต่เราไม่มี ไม่มีความสุขอะเพราะอะไรอย่างช่วงแรกๆที่ตาแบบทำแต่งานเนาะตารวยมากเลยนะ <laughs> รับงานวันละสี่ห้าจ็อบเล่นละครทีละสี่ห้าเรื่องอะไรเงี้ยรวยเลย แล้วคุ้มไหมอะเป็นมะเร็งป่วยอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มเลยอะคือเอาแต่พอดีเถอะแต่ตอนเนี้ย ตาลดงานของตาลงแต่ตามาทำในสิ่งที่ตามีความสุขอย่างเช่น เออไปทำงานเกี่ยวกับ คอร์สปฏิบัติธรรมไปทำงานเกี่ยวกับเอ่อจิตอาสาต่างๆแต่ว่าต้องมีความสุขอืม ไม่ต้องหาเงินเยอะแยะแต่ว่า รู้ว่า เราหาได้แค่ไหนเราถึงจะพอใช้ แล้วใช้ยังไงให้ไม่ ไม่เกินตัว ให้มันพอดีถ้ายังใช้แบบเราเป็นดาราสมัยก่อนเราก็คงไม่พอใช่ไหม ตอนนี้เราก็ไม่ได้ต้องใช้แบบแบรนด์นงแบรนด์เนมแต่เราเน้นเรื่องกินของอร่อย <laughs> เราก็ให้ตัวเองและครอบครัวมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ อืม
แล้วคืออยากจะทราบว่าพี่ตามีเรื่องกังวลไหมคะตอนที่แบบดูแลน้องชายว่า เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็แบบจัดการกับความคิดนั้นยังไง
โหกังวลมากช่วงแรกคือ คิดว่าเขาต้องตายอ่ะคิดว่าเขาจะตายเพราะว่าอะไรเพราะอาการเขาหนักอ่ะคือเขา เลือดไหล เยอะแล้วก็ก้อนเนื้อใหญ่แล้วเขาก็ดูทรมานเจ็บปวดอะไรเงี้ยแต่สุดท้าย คือความเอาใจใส่แล้วก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ คือตัวเราก็ต้องมีกำลังใจด้วยนะไม่ใช่แค่น้องนะคะตัวเราเองก็ต้องมีกำลังใจ โชคดีจะมีเพื่อนกัลยาณมิตรดีๆหลายคนอะไรเงี้ยแล้วก็ เพื่อนทุกคนที่อยู่รอบข้างอ่ะเขาเข้าใจแล้วก็เขาช่วยเหลืออย่างเพื่อนบางคนก็แบบเนี่ยทำงานที่สถาบันมะเร็งเนี่ยก็คอยบางทีก็ไปช่วยดูแลน้องแทนตาอะไรเงี้ย ก็ถือว่าแบบ เป็นบุญอ่ะเออเป็นบุญที่เราได้มีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกคือ อะไรที่เราหนักเกินไป เราไม่ไหวเราเป็นผู้ที่ดูแลเนี่ยนะ เราก็ต้องพัก เราต้องพยายามหาคนมาช่วยเราอย่าแบบดันทุลังทำอยู่คนเดียวเพราะเดี๋ยวเราจะป่วยเองเราจะไม่ไหวเองส่วนจิตใจเนี่ยก็คือ เราต้อง เยียวยาทั้งตัวเองด้วยแล้วก็เยียวยาทั้งเขาด้วย โชคดีที่แบบ เคยเป็นมะเร็งมาแล้วรอบหนึ่งแล้วเคยผ่านขั้นตอนที่ได้ไปเรียนศึกษาธรรมะบ้างให้ตระหนักให้คิดได้ให้รู้ให้เข้าใจ ในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรื่องพวกนี้มันเกิดกับตัวเองอีกครั้ง มันก็เลยทำใจไม่ได้ยากมาก คือแรกๆอะทำใจไม่ได้หรอกแต่ว่า เราก็รู้ว่า ถ้า ถึงเวลาที่เขาต้องไปเขาก็ต้องไป แต่ถ้าเขายังมีบุญหรือมีโอกาสที่ต้องใช้ชีวิตอยู่เขาก็ต้องอยู่ตามเหตุของเขา เชื่อไหมคะว่าน้องที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะ รักษาตัวมาประมาณเจ็ดเดือนนะคะค่อยๆดีขึ้น แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่ชายเขาซึ่งไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย หลับๆแล้วก็ตายไปเลยค่ะ คือคือคือหลับแล้วไม่ตื่นอ่ะ คนที่ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ อย่า ไปวิตกหรืออย่าไปกังวลหรืออย่าไปกลัวหรืออย่าไปเครียดว่าฉันเป็นมะเร็งแล้วฉันต้องตายไงเราไปตัดสินตัวเองแล้วไง เราก็แค่ก็เป็นเหมือนโรคโรคหนึ่งอ่ะเราก็รักษาร่างกายไป ทำไป น้องชายที่เป็นมะเร็งเนี่ยค่ะร้องไห้เนาะ ร้องไห้ว่าเหมือนกับเขาก็คงปลงแล้วคิดได้บางอย่างอ่ะคือพี่ชายเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาก็เหมือนสำนึกขึ้นมาได้ว่าโอ้ เขายังมีโอกาสนะ ถ้ายังได้รักษา ก็มีโอกาส หายมีโอกาส ได้มีชีวิตเพราะนั้น ทุกๆวันนะคะถ้าเราตื่นมาแล้วเรายังมีลมหายใจอยู่นั่นคือเรายังมีโอกาส เราก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ป่วยนะคะ ตาเห็นหลายคนที่มารักษาแล้วหายที่นี่นะเพราะว่าฉายแสงทีสามสิบแสงนี่เจอกันทุกวัน <laughs> ใครกลับไปบ้านมาแล้วบ้างใครดีขึ้นแล้วบ้างมันเห็นชัดๆเลยอย่างเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นแล้วก็จะหายถ้าไม่ ถ้ารักษาตามที่หมอบอกอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ใจร่างกายตัวเองนะแล้วก็ดูสุขอนามัย แต่ว่าโอกาสหายมี เยอะเลยค่ะเดี๋ยวนี้วิทยาการดีขึ้นเยอะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ